Drive Thru ความรู้เสิร์ฟถึงรถ
สวัสดีทุกท่านครับเข้าสู่ช่วงรายการ Drive Thru ความรู้เสิร์ฟถึงรถนะครับวันนี้นำเสนอเป็นตอนที่ ยี่สิบแปด นะครับสำหรับ Drive Thru ในสัปดาห์นี้นะครับไหนๆเราอยู่ในช่วงของฤดูฝนนะครับก็เลยเอา ระบบ ที่ผมเชื่อว่ารถหลายๆคันในยุคนี้เขามีมาให้แล้วนะฮะแล้วก็ท่านก็อาจจะเลือกซื้อรถเหล่านั้นนะครับที่ ที่ฟังก์ชันหรือระบบการช่วยเหลืออัจฉริยะต่างๆนะทั้งเลเวลเริ่มเริ่มต้นไปจนถึงเลเวล top top แต่สุดท้ายพอซื้อมาปุ๊บเรากลับไม่กล้าใช้ระบบเหล่านี้นะครับซึ่งไม่เป็นไรไม่กล้านี่ไม่แปลกนะครับเพราะว่าตัวของผู้ขับขี่เองก็ยังต้องเป็นผู้ที่จับพวงมาลัยแล้วก็ต้องเป็นผู้ที่ตัดสินใจเป็นหลักนะครับในการใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัยร่วมกันนะครับแต่ระบบที่ปัจจุบันมีถูกพูดถึงกันมาก ในในวงการการการระบบการขับเคลื่อนอัจฉริยะต่างๆนะครับก็เราอาจจะเคยได้ยินกันมาบ้างนะกับคำว่า ADAS นะครับมันคือตัว A ตัว D ตัว A แล้วก็ตัว S นะครับ ADAS นะครับซึ่งระบบที่เรียกว่า ADAS เนี่ยมีใช้มาจริงๆนานมากๆแล้วแต่ว่ามันก็จะมีพัฒนาการของเขาขึ้นมานะฮะเดี๋ยววันนี้มาเล่าให้ฟังนะแล้วก็ผมมีโอกาสได้ไปทดสอบ ระบบ ADAS นะครับกับทางกิจกรรมที่ทาง เนต้าจัดขึ้นนะครับสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้นะครับก็เลยเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังเพราะว่า ผมว่าในช่วงของหน้าฝน นะฮะเคยไหมที่เวลาคุณขับรถไปแล้วก็เอ๊ะวันนี้ฝนตกหนักเราไม่ค่อยมั่นใจในการขับรถเลยนะขับไปแล้วฝนมันตกที่หน้าจอที่ตรงกระจกเนี่ยมันมีละอองน้ำนะครับมันมีฝนตกลงมามันมีความมืดนะทำให้ เรา ไม่สามารถที่จะ ควบคุมรถได้นะหรือว่าเราต้องขับช้าลงนะครับซึ่งไม่แปลกมันก็คือเรื่องของความปลอดภัยนะขับขับไปแล้วมันมืดขับขับไปแล้วมันมีฝนตกลงมามันมีละอองมันมีหยดน้ำปัดเปิดอะไรบางทีมันก็ ก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะเกี่ยวกับการใช้รถนะครับก็ต้องขับไปช้าๆค่อยๆขับตามกันไปเรื่อยๆนะครับซึ่งอันเนี้ย ถ้ารถคันไหนที่มีพวกระบบช่วยขับอัจฉริยะต่างๆเนี่ยมันสามารถเข้ามาช่วยคุณได้นะครับขับขับไปแล้วนะให้ รถมันเข้าควบคุมพวงมาลัยเองขับขับไปให้รถควบคุมแป้นเบรกเองให้รถควบคุมคันเร่งเองนะครับรถคุณก็จะไม่ออกนอกเลนรถคุณก็จะไม่ไปชนคันข้างหน้านะพอคันข้างหน้าไปรถคุณก็จะขับตามไปอย่างนุ่มนวลนะครับนี่คือระบบอัจฉริยะที่เข้ามาช่วยเหลือผู้ขับขี่นะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้ ผมจะมาอธิบายทีละขั้นตอนการทำงานแล้วก็ระดับของรถที่ เรามีใช้ในปัจจุบันนะครับอ่ะก็อันนี้แหละเกริ่นก่อนนะให้วันนี้รถหลายๆรุ่นมีแล้วนะครับโดยเฉพาะรถ อี วี ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีนะครับจริงๆรถยนต์ในกลุ่มดั้งเดิมก็มีมานานละรถยุโรปนี่ยิ่งมีมานานเข้าไปอีกนะครับแต่บางทีเราไม่ได้ใช้ที่ผมพูดนี่เช่นอะไรอ่ะ Cruise Control Adaptive Cruise Control นะฮะระบบช่วยจอดระบบช่วยถอยหลัง Lane Keep อะไรต่างๆมีมาเยอะมากๆแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวไล่ไปทีละเรื่องนะครับจะได้เข้าใจกันแล้วก็หน้าฝนนี้เวลาฝนตกไม่ต้องกลัวระบบพวกนี้ตาดีกว่าเราอีกเชื่อไหม <laughs> นะครับอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มพร้อมๆกันนะครับระบบที่พูดถึงนี้นะครับคือตัว ADAS นะครับ ADAS ย่อมาจากอะไรนะเราไปกันทีละขั้นทีละช้าๆนะครับ ADAS นะครับหรือ ADAS เนี่ยย่อมาจาก Advanced Driver Assistance System นะฮะ Advanced Driver Assistance System นะครับซึ่งระบบตัวนี้เขาออกแบบมานะครับเพื่อ เขาเรียกว่าเป็นเป็นระบบ อัจฉริยะเชิงป้องกันนะครับมันคือรากฐานมันคือพื้นฐานของระบบการขับขี่อัจฉริยะ ของระบบที่ในอนาคตเราจะเรียกว่าเป็นออโต้ไพลอตนะครับก็คือขับไปแล้ว เราไม่ต้องเหยียบคันเร่งไม่ต้องเหยียบเบรกเองพวงมาลัยไม่ต้องจับก็ได้นะในอนาคตเราก็จะเห็นว่า รถมันก็จะมีความอัจฉริยะขึ้นเรื่อยๆเราเห็นในต่างประเทศมีเทสลามีแท็กซี่ไร้คนขับเนี่ยล้วนแล้วแต่มีพื้นฐานมาจากสิ่งที่เรียกว่า ADAS นะครับ ADAS จะแบ่งออกเป็นห้าระดับนะถ้าดูตามภาพนี้นะครับภาพนี้เป็นของ เอส เอ อี นะครับหรือว่าเป็น เอส เอ อี International นะฮะก็คือเป็นหน่วยงานที่เขา กำกับดูแลมาตรฐานอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับในระดับนานาชาตินะครับเขาควบคุมทุกอย่างนะที่มันเป็นเกี่ยวกับ มาตรฐานอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับมันเป็นการทดสอบมาตรฐานยานยนต์มีน้ำ จริงๆไล่มันเนี่ยพวกกลุ่มน้ำมันเครื่องอะไรทุกอย่างเนี่ยคือ เอส เอ อี ทั้งนั้นนะอันเนี้ย เอส เอ อี เขาแบ่งเลเวลของระบบการขับเคลื่อนอัตโนมัติเป็น ห้าเลเวลด้วยกันนะครับแต่ในหน้าจอเนี้ยเขาจะขึ้นเป็นเลเวลศูนย์เลเวลหนึ่งเลเวลสองเลเวลสามเลเวลสี่แล้วก็เลเวลห้านะครับว่ามันต่างกันยังไงเดี๋ยวไล่กันไปดูทีละช้าๆนะฮะซึ่ง ปัจจุบันในประเทศไทยนะครับส่วนใหญ่เลยนะเราจะอยู่กันที่เลเวลศูนย์ถึงเลเวลสองนะครับอาจจะมีแหลมๆไปเลเวลสามบ้างแต่ก็ยังไม่ถึงต่างประเทศก็เหมือนกันก็ยังแหลมๆไปเลเวลสามบ้างแต่ยังไม่ถึงแต่หมุดหมายในอนาคตของการพัฒนายานยนต์มันจะไปถึงเลเวลห้าก็คือนั่งเฉยๆ กดปุ่มไปหาที่หมายรถขับไปเองคุณนอนหลับไปได้เลยไม่ต้องสนใจไปถึงที่หมายปุ๊บก็ลงรถนะอันนี้คือเลเวลห้าคือ maximum เลยคือเป็น full self เลยไม่ต้องทำอะไรเลยนั่งจากที่หนึ่งไปโผล่อีกที่หนึ่งนะง่ายๆอย่างเงี้ยนี่คือเลเวลห้านะครับอ่ะเรามาเริ่มจากเลเวลศูนย์กันก่อน นะครับเลเวลศูนย์เนี่ยจริงๆเขานิยามว่ามันเป็น no automation นะครับเลเวลศูนย์ก็คือ มันจะมีแค่ ระบบ ช่วยเตือนอ่าใช้คำว่าช่วยเตือนแล้วกัน แต่ว่า มันจะไม่ได้มีการเข้ามาควบคุมรถอะไรเลยนะฮะช่วยเตือนในที่นี้นะครับ อย่างเช่นระบบพวกเซ็นเซอร์ถอยหลังอะ่ะ สมมติ คุณใช้รถจริงๆยุคนี้ก็มีมีเกือบหมดแล้วนะ พวกเซ็นเซอร์ถอยหลังที่เวลาถอยมาปุ๊บแล้วมันดังติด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 นะพอมันมันเหลือ สาม เมตร มันก็ติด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 พอ สอง เมตร มันก็ติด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 พอ หนึ่ง เมตรมันก็ติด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 มันก็จะถี่ จริง ๆ มันจะไล่มาประมาณเซนนะฮะก็จะเป็น ร้อยเซนติเมตรหรือว่า หนึ่ง เมตร แล้วก็ไล่มาเหลือ อ่าหกสิบเซนสามสิบเซนสิบเซนนะฮะยิ่งใกล้มันก็จะติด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 เนี่ย รถคันไหนที่มีระบบพวกเซ็นเซอร์นะครับพวกเซ็นเซอร์ ซึ่งอันเนี้ยเขาก็จะเรียกว่าเป็นแบบ parking sensor นะระบบเตือนเซ็นเซอร์เตือนตอนถอยจอดนะครับติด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 อย่างเงี้ย พวกเสียงเตือนเฉยๆเนี่ยนะโดยที่ไม่ได้ควบคุมรถอะไรเลยนะ พวกเสียงเสียงเตือนพวกเนี้ย เขาจะจัดอยู่ในเลเวลศูนย์นะครับก็คือแทบยังไม่นับเลย แค่จัดเกรดว่ามันอยู่ในเลเวลศูนย์ว่ามันมีการเตือน รวมไปถึงพวก blind spot ด้วยนะ blind spot ที่เรียกย่อๆกันว่า บี เอส เอ็ม เนี่ยนะฮะ blind spot monitoring นะฮะพวกกระจกข้างเนี่ยใครรถใครที่มีกระจกข้างแล้วตรงมุมมุมมันมี ไฟเหลืองๆที่เป็นตัวเตือนนะฮะ blind spot ก็คือตัวเตือนมุมอับสายตานะเวลาเราเปลี่ยนเลนบางทีเรามองกระจกไม่ดีหรือมุมไม่ได้นะหรือว่าจัดท่านั่งไม่ถูกต้อง เวลาเปลี่ยนเลนปุ๊บมันมีไฟเหลืองๆเตือนตรงไปปลายกระจกตามภาพเนี้ยนะฮะอันเนี้ยเขาเรียก บี เอส เอ็ม นะหรือ Blind Spot Monitoring นะครับซึ่งอันเนี้ย อ่าก็ยังจัดอยู่ในเลเวลศูนย์อยู่ ก็คือเป็นแค่ตัวเตือนขึ้นมา แต่ยังไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับเพราะฉะนั้นไปอย่างรวดเร็วนะเลเวลศูนย์ก็คือแค่ พวกไฟเตือนเซ็นเซอร์เตือนอะไรเล็กๆ น้อยๆ เท่านั้นไม่ได้มีอะไรมากรวมไปถึงพวก ระบบอื่นๆ ด้วยพวกอำนวยความสะดวกนะเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ เปิดไฟอัตโนมัตินะแล้วก็อะไรเซ็นเซอร์ ของการปัดน้ำฝนอัตโนมัติ พวกนี้คือเลเวลศูนย์ทั้งนั้นคือไม่ได้มีการควบคุมอะไรแค่เป็นการเตือนขึ้นมานะครับอันนี้คือเลเวลศูนย์ เลเวลหนึ่งอ่าคราวนี้จะเริ่มต้นแล้วนะเลเวลหนึ่งนะครับ ADAS เลเวลหนึ่งก็คือเป็นนิยามคำว่า driver assist นะครับก็คือผู้ขับขี่ยังต้องมีการควบคุมรถเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ตัวระบบเนี่ยจะเริ่มเข้ามา เป็นส่วนเสริมอะไรบางอย่างนะครับอ่ะซึ่งส่วนเสริมในที่นี้ก็คือทีละฟังก์ชันนะครับ อย่างอันแรกเนี่ย อันแรกนี่ให้ดูเนี่ย อันนี้อ่าเขาเรียก เขาเรียกว่าเป็นตัว แอล เค เอ นะครับ หรือว่า Lane Keep Assist นะเคยเห็นไหมเวลาซื้อรถเขาจะบอกว่ามีระบบ บี เอส เอ็ม ซี ซี แอล เค เอ พี อารมณ์เยอะมากเลย แอล เค เอ คือ Lane Keep Assist นะครับ ก็คือระบบที่ช่วยรักษารถให้อยู่ในเลนนะครับ สมมติคุณขับขับไปแล้วรถมันจะออกนอกเลนนะพวงมาลัยมันก็จะมีการแบบสั่นๆเล็กๆ หรือว่ากระตุก หรือว่าค่อยๆหมุนให้เรากลับเข้าเลนนะครับ อันนี้เขาเรียก แอล เค เอ นะครับ ก็คือ Lane Keep Assist นะ จะเป็นตัวช่วยให้รถเนี่ยสามารถกลับเข้าเลนได้ แต่ว่าตัวเรายังต้องควบคุมรถอยู่นะ แค่มันเตือนแล้วก็พวงมาลัยมีสั่นๆนะ หรือว่ามีเสียงดังติ๊ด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 อ่ะให้มันให้เราแล้วพวงมาลัยก็สั่นๆเนี่ยเขาเรียก Lane Keep Assist นะ ซึ่ง Lane Keep Assist ก็จะแถมคู่ไปกับ แอล ซี เอ อีกนะ ก็คือ Lane Centering Assist นะฮะ ก็อยู่ในหมวดคล้ายๆกันนะครับ ก็คือนอกจากทำให้รถมันอยู่ในเลนที่กล้องหรือว่าเรดาร์เรามองเห็นเส้นแล้วเนี่ยนะครับ มันก็ยังทำให้รถเราอยู่กึ่งกลางเลนอีกต่างหากนะ โดยที่ไม่เป็นปิงปองอ่ะ เด้งไปซ้ายทีขวาทีซ้ายทีขวาทีนะ มันก็จะเป็น แอล ซี เอ ก็คือ Lane Centering Assist นะฮะ อ่ะ อันนี้อยู่ในโหมดเดียวกัน อยู่ในเลเวลที่หนึ่งนะครับ ถัดมา Cruise Control อันนี้มีเยอะมากๆนะ มีมานานแล้วนะ ปุ่มตรงเนี้ยตรงพวงมาลัยเนี่ยคุณเคยใช้กันไหม ลองดูสิ นี่ ปุ่มตัวนี้นะครับที่มันเป็นสัญลักษณ์รูปรถ แล้วก็มีรูป อ่า รูป รูปไมล์ของรถอะรูปเกเกความเร็วของรถอะนะฮะ ถ้ามันอยู่คู่กันปุ่มเนี้ยเป็นสัญลักษณ์ของ Cruise Control นะครับ ก็คือคุณสามารถตั้งความเร็วได้โดยที่เราไม่ต้องอ่าเมื่อยโดยเอาเท้าไปเหยียบคันเร่งตลอดเวลานะครับ เช่นมันวิ่งไปตั้งไว้ แปดสิบ นะ รถมันก็จะแช่อยู่ที่ แปดสิบ ตลอดเวลานะครับ โดยที่เราไม่ต้องเหยียบคันเร่งไม่ต้องเหยียบเบรก อันนี้คือ Cruise Control อย่างเดียวนะฮะ ก็คือตั้ง แปดสิบ ก็วิ่ง แปดสิบ ถ้าข้างหน้ามีวัตถุมาขวางชน <laughs> นะ อันนี้คือ Cruise Control รุ่นเก่าๆนะครับ ก็จะเป็นตัว Cruise Control ที่ตั้งเท่าไหร่วิ่งไปเท่านั้นนะครับ อ่ะ อันนี้จะเป็นเลเวลหนึ่งนะครับ ถัดไปเอาละจะเข้าสู่ช่วงที่ตอนนี้จะแนะนำให้ใช้ละนะครับ ก็คือ ADAS ในเลเวลที่สองนะครับ ปัจจุบันนะพวกระบบรถอัจฉริยะต่างๆนะที่ขายในบ้านเราเนี่ยส่วนมากจะเริ่มมาละนะครับในรถอัจฉริยะในกลุ่มของ ADAS Level สอง นะครับ Atto ที่ Toyota Cross Honda เอช อาร์ วี Ora Good Cat Neta วี ทู แทบทุกรุ่นเลยนะฮะส่วนมากจะมากับ Level สองละนะครับ อันนี้ เพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นเมื่อกี้ผมพูด Cruise Control นะครับ มันก็จะเริ่มมาเป็น Adaptive Cruise Control นะครับ ก็คือตั้งความเร็วไว้ที่ แปดสิบ แต่ถ้ามีรถตัดหน้า นะ ความเร็วมันก็จะลดค่อยๆ ลดลงมานะฮะจริงๆ Adaptive Cruise Control หรือว่า เอ ซี ซี เนี่ย มันก็จะมีความคล้ายกับระบบที่เรียกว่า ไอ ซี เอ นะครับ จริงๆ มันเหมือนกันแล้วแต่เจ้าไหนเรียกเนี่ยมันต่างกันนิดเดียวนะ แต่ถือว่า เหมือนกันแล้วกัน อย่าไปทำให้มันงงนะฮะ ไอ ซี เอ คือ Integrated Cruise Assist นะก็คือระบบ อัจฉริยะแปรผันความเร็วตามคันหน้า คือตั้งไว้ หกสิบ แต่ถ้าคันหน้าเขาวิ่ง เจ็ดสิบ เราก็จะลดความเร็วลงมา พูดง่ายๆเราก็จะไม่มีวันไปชนรถคันหน้า เพราะว่าคันหน้าวิ่งเท่าไหร่ คันหลังก็จะวิ่งตามเท่านั้น ตามที่เราตั้งเอาไว้เลยนะครับ ซึ่งอันเนี้ย จากเลเวลหนึ่ง มาเป็นเลเวลสองนะครับ จะมีความแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยจริงๆ ตัวระบบคล้ายกัน เลเวลหนึ่งคือระบบที่เข้ามาทำงาน หนึ่ง อย่าง แต่ถ้าเลเวลสองคือระบบที่ทำงานฟังให้ดีนะสองอย่างพร้อมๆกัน นะครับสองอย่างพร้อมๆกัน เช่น คันเร่งกับเบรก เช่น เช่นคันเร่งกับ lane keep นะก็คือตัวรักษารถให้อยู่ในเลน คือพูดง่ายๆเราตั้งระบบ ไอ ซี เอ เนี่ย Cruise Control นะ เอ ซี ซี อันเนี้ย Adaptive Cruise Control แล้วก็ตั้งไปเลย รถมันก็จะรักษารถให้อยู่ในเลนด้วย แล้วก็มองคันข้างหน้าไปด้วยนะครับ คันหน้าลดความเร็วรถก็หยุด นะหยุดถึงหยุดจุดหยุดนิ่งที่เขาเรียก stop and go ขับมาถึงปุ๊บเจอไฟแดงรถหยุดก็หยุด พอรถไปอ่ะก็ขับตามไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งระบบก็จะทำงานผ่านพวกกล้อง ผ่านพวกเซ็นเซอร์ ผ่านพวกระบบอะไรต่างๆนะครับ ที่ทำงานร่วมกันมากกว่า หนึ่ง อย่างขึ้นไปนะครับ ซึ่งอันเนี้ย มันก็จะเป็นระบบที่เรียกว่า ADAS Level สอง นะครับ ปัจจุบัน บนท้องถนนบ้านเรา แล้วก็รถหลายๆคันที่ซื้อรถในช่วงประมาณ ห้า ปีเนี่ยนะครับ ส่วนมากก็จะอยู่ในระบบของ ADAS Level ที่สอง นะครับ คือสามารถทำงานพร้อมกันได้มากกว่า หนึ่ง อย่าง และอันเนี้ย คือตัวที่ผมบอกว่าถ้าเกิดใครมีระบบเหล่านี้นะครับ ในช่วงหน้าฝนคุณลองเปิดใช้งานดูนะ จะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้น ขับรถช่วงหน้าฝนจะได้แบบโหไม่ต้องเกร็งจับพวงมาลัยจนเมื่อย รถติดติดเนี่ยเดี๋ยวกลับไปเนี่ยเลิกงานปุ๊บรถติดติดนะฮะก็ไม่ต้องมา อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคันเร่งเดี๋ยวเบรกเดี๋ยวเบรกเดี๋ยวคันเร่งนะครับ เรากดให้ระบบมันทำงาน มันก็จะขับตามไปรถไม่หลุดออกนอกเลน รถไม่ชนคันหน้านะมีอยู่แค่นี้นะมันก็จะไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือเลเวลที่สองนะครับ ส่วนเลเวลที่สามเลเวลที่สี่แล้วก็เลเวลที่ห้านะครับ วันนี้ผมอาจจะยังไม่ได้พูดถึงมากนักนะ เพราะว่า มันยังไม่มีมันเป็นในอนาคตนะครับ จริงๆมันก็จะเพิ่มพวกพวกเงื่อนไขอื่นๆเข้ามานะครับ เช่น ถ้าเป็นเลเวลสามรถมันสามารถขับเคลื่อนอัตโนมัติเองได้ แต่ว่า เรายังต้องพร้อมทุกครั้งถ้ารถมันเตือนนะเลเวลที่สี่ก็อาจจะเริ่มปล่อยมือได้เลเวลที่ห้านะก็อาจจะเริ่มแบบทำอะไรต่ออะไรได้นะครับมันก็จะแตกต่างกันออกไปรวมถึงระบบที่เป็นระบบการจอดรถอัจฉริยะนะครับอย่าง Auto Parking นะครับตอนนี้ก็เริ่มมีทั้งใน Mercedes-Benz มีทั้งใน Ora Good Cat ใน Haval นะฮะใน Tank นะฮะก็จะเริ่มมีพวกระบบอัจฉริยะคือขับปุ๊บกดปุ่มให้รถสแกน บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอ เอ็กซ์ สอง ก็มีนะคือกดปุ๊บแล้วรถมันก็จะสแกนหาช่องจอดพอโอเคปุ๊บรถมันก็ถอยจอดให้นะครับพวกนี้ล้วนแล้วแต่อยู่ในเลเวลสองนะครับซึ่ง สมมติมืดมืดหรือเรากลับมาฝนมันตกเรามองไม่ชัดนะฮะขนาดมีกล้องหลังบางทีกล้องหลังเนี่ยกล้องหลังเฉยๆเนี่ยยังอยู่ในเลเวลศูนย์อยู่นะก็คือแค่มีบอกแต่ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับถ้าบางทีเป็นกล้องหลังแต่ว่ามันดันมีหยดน้ำ <laughs> มีหยดน้ำไปอยู่ตรงเลนส์ fish eye นะของตัวกล้องเนี่ยเราก็มองไม่เห็นอีกนะครับเราก็ใช้ระบบ auto parking ได้กดปุ่มเดียวปุ๊บมันถอยจอดให้ไม่มีชนแน่นอนเพราะว่าทุกอย่างมันทำงานด้วยเซ็นเซอร์นึกออกไหมมันเจออะไรมันเจอเสาเจออะไรมันก็หยุดนะครับไม่มีชนถ้ามันไม่ชัวร์มันหยุดมันจะไม่ฝืนนะครับอันนี้คือการทำงานของระบบนะครับซึ่ง เอาละระบบศูนย์เลเวลศูนย์เลเวลหนึ่งเลเวลสองนะครับที่พูดถึงเป็นหลักนะสาม สี่ ห้าไว้โอกาสหน้านะเวลาไม่พอสาม สี่ ห้าก็ปล่อยมือได้บ้างหรือแท็กซี่ไร้คนขับบ้างนะครับอันนี้เดี๋ยวค่อยพูดโอกาสหน้าแต่ในช่วงหน้าฝนนี้เราเอาแค่ถึงเลเวลสองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาไปในสนามทดสอบ นะครับมีโอกาสได้ไปศูนย์ทดสอบ ยางและล้อแห่งชาติที่ฉะเชิงเทรานะครับโดยกิจกรรมที่ทางเนต้าจัดขึ้นช่วงสัปดาห์นี้นะครับวันนี้เขาก็ไปกันนะผมไปมารอบเมื่อวานนี้นะครับเขาพาไป ลอง ADAS ในเลเวลที่สองนะครับที่ผมพูดถึงไปก็คือพวกระบบที่เข้ามาช่วยในการทำงานจริงนะครับซึ่งในการทดสอบของทาง เอส เอ อี เนี่ยนะครับเวลาเขาทดสอบระบบ ADAS เนี่ยมันก็จะเราจะเห็นคลิปใช่ไหมเอารถวิ่งมาเอากรวยตั้งแล้วก็รถเบรกไหมเบรกทันไหมอะไรเงี้ยก็จะมีการทดสอบระบบนะครับแต่ในยุคใหม่ๆเนี่ยนะครับเขามีการทดสอบให้มันเหมือนจริงมากขึ้น คือมีการขับตามกันแล้วก็มีรถตัดหน้ามีรถมาชะลอความเร็วให้มันเหมือนจริงมากขึ้นเมื่อวานนี้ผมไปสัมผัสประสบการณ์นั้นอ่ะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะฮะเริ่มจากคลิปที่เริ่มขับนะครับอันนี้ อยู่ในสนามทดสอบนะครับที่มีความปลอดภัยเป็นสนามปิดแล้วก็ รถที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะเป็นรถที่เข้าร่วมในการทดสอบนะครับตอนนี้อยู่บนรถนะ เขาให้เปิดระบบ ระบบ เอ ซี ซี นะครับ หรือว่า Adaptive Cruise Control นะครับ ตัวรถจะทำงานโดยขับตามคันหน้านะครับ คุณดูในคลิปนะ อันเนี้ย เป็นการทดสอบในขณะที่ฝนตกอยู่ด้วยนะครับ เมื่อวานนี้เป็นจังหวะที่ฝนตก เพราะนั้นทดสอบได้แบบ เรียกว่าเรียกว่าเต็มที่เลยอะมีปัจจัยอะมีปัจจัยเรื่องฝนตกเข้ามาด้วยนะครับ เนี่ยขับไปนะฮะ เปิดระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ ซึ่ง เอ ซี ซี คืออะไรเมื่อกี้บอกแล้ว มันก็คล้ายกับ ไอ ซี เอ นะครับ Integrated Cruise Assist นะ ก็คือขับตามคันหน้าไปนะครับ ระหว่างนี้มือผมยังต้องจับที่พวงมาลัยอยู่นะ ปล่อยก็ได้ แต่ว่า ระบบนี้เลเวลสอง เมื่อกี้บอกแล้วว่าก็ยังต้องผู้ขับขี่ยังต้องเป็นผู้ประคอง รถมีหน้าที่เป็นตัว assist นะ เป็นตัวช่วยเฉยๆนะครับ อย่างอันนี้ผมตั้งความเร็วไว้ที่หน้าจอเมื่อกี้มันขึ้น เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ว่าคันที่อยู่ข้างหน้านะฮะเขาขับแค่ หกสิบ หกสิบห้า นะครับ เนี่ยรถมันก็จะขับตาม นะครับ พอจังหวะที่ตัวรถเนี่ย มันกำลังจะหลุดออกนอกเลน นะครับ หลุดออกนอกเลนนะฮะพวงมาลัยก็จะทำหน้าที่ดึงกลับมาอย่างช้าๆ ดึงกลับมาอย่างช้าๆนะครับ แต่ในบางจังหวะถ้า มันหลุดเร็วจนเกินไปหรือกล้องมองไม่เห็นนะครับ รถมันก็จะหลุดออกนอกเลนไป เพราะอะไรฮะ เพราะมันคือเลเวลสอง มันคือ assist มันไม่ได้เป็น main main ยังคงเป็นผู้ขับขี่นะครับ ก็คือยังเป็นผู้ควบคุมหลักนะครับ เพราะฉะนั้น ขับไปแบบนี้นะฮะ คุณลองนึกถึงสถานการณ์ฝนตก แล้วคุณมองเลนไม่ไม่ค่อยเห็นมืดๆเนี่ยนะครับ ก็ขับตามเปิดระบบเนี้ยนะ ไอ ซี เอ เปิด เอ ซี ซี นะครับ รถแทบทุกรุ่นตอนนี้ในช่วง ห้า ปีหลังเนี่ยเป็นหนึ่งในจุดขายนะครับ ลองใช้ดูช่วงฝนตกน่าจะช่วยคุณได้เยอะนะครับ เท้าไม่ต้องแตะที่คันเร่ง เท้าไม่ต้องเหยียบเบรกนะครับ แค่ standby ไว้ ในกรณีที่เราไม่มั่นใจหรือว่าระบบมันมี error นะครับ แต่ตัวช่วยหลัก จะเป็นการขับด้วยตัวรถนะครับ เนี่ยเห็นไหมพอปล่อยมือปุ๊บรถมันก็จะดึงกลับเข้ามาในเลนนะครับ เนี่ยผมตั้งความเร็วไว้ที่ เจ็ดสิบ ถ้าคันหน้าวิ่งเกิน เจ็ดสิบ รถเราก็ยังอยู่ เจ็ดสิบ แต่ถ้าคันหน้าเขาลดความเร็วลงมานะครับ รถของเราก็จะลดความเร็วตามลงไปเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นตัวช่วย assist ให้อยู่ในเลนนะครับ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวจะเป็นการ ลดความเร็วลงเหลือในระดับ สามสิบ นะครับ เนี่ยด้านหน้านะเขาก็ลดความเร็วลงนะครับ รถคันนี้ก็ลดความเร็วลงเช่นกัน ซึ่งผมไม่ได้เหยียบเบรก ไม่ได้เหยียบคันเร่งเลยนะ มันขับตามล้วนๆเลยนะฮะ อันนี้คือ ADAS ในเลเวลที่สองนะครับ ที่เอามาให้ดูนะ ย้ำนะ อันนี้เป็นมาตรฐานสากลนะครับ รถของทุกๆท่านส่วนใหญ่นะฮะ ถ้ามีระบบ ADAS Level สอง หรือมี Cruise Control มี Adaptive Cruise Control มี Integrated Cruise Assist นะ ไอ ซี เอ เนี่ยทำแบบนี้ได้ทั้งนั้นนะครับ มี แอล เค เอ Lane Keep Assist ทำแบบนี้ได้ทั้งนั้น เนี่ยหยุดนิ่ง มันก็หยุดนี่ผมไม่ได้เหยียบเบรกคันเร่งนะ ถ้าถ้ารีวิวแบบไม่น่าเกลียดเนี่ยยกเท้าขึ้นมาได้เลย <laughs> นะแต่นี่ไม่ได้ยกนะฮะก็ standby ไว้นะเนี่ยหยุดนิ่งจำลองว่าติดไฟแดง เนี่ยรถติดไฟแดงนะฮะ ตัวระบบมันก็ยังจับอยู่แต่พอคันหน้าไปปุ๊บระบบเขาจะถามว่าไปต่อไหมอ่าถ้าไปต่อเราก็แตะคันเร่งระบบมันก็จะกลับมาทำงาน อัตโนมัตินะครับนี่เป็นตัวระบบที่บอกนะครับที่เริ่มการทำงานนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปคลิปถัดไปเลยนะฮะอันนี้เป็นบรรยากาศในรถนะฮะให้ดูนะว่าบรรยากาศในรถเป็นประมาณนี้เวลาเรากดให้ระบบมันทำงานมันจะทำงานแบบนี้นะครับเดี๋ยวไปดูมุมมองจากนอกรถกันบ้าง นะฮะ มุมมองจากนอกรถนะครับเดี๋ยวให้ดูอันนี้ฮะ อันนี้คือมุมมองจากจากนอกรถที่เราตั้งตัว เอ ซี ซี Adaptive Cruise Control คือคันสีเทา คันสีเทาคือตั้งความเร็วไว้ที่หกสิบนะครับอยู่ๆคันสีฟ้าที่อยู่คันหน้าเนี่ยเขาขับมาแล้วก็ปาดหน้า แล้วก็ลดความเร็วเหลือสิบแล้วมั้งเนี่ย คันสีเทา จะชะลอความเร็วลงอัตโนมัติจนถึงจุดหยุดนิ่งแบบนี้ อ่านี่แหละ ตัว ADAS Level สอง ที่บอกพอรถไป พอคันสีฟ้าไปคันสีเทาเขาก็จะก็จะขับตามอัตโนมัตินะครับโดยที่ผู้ขับขี่เนี่ยไม่ได้ อ่าไม่ได้ใช้คันเร่งนะแล้วก็ไม่ได้แตะเบรกเลยนะครับอ่าเดี๋ยวลองดูอีกรอบนี่เห็นไหม ขับตามมานะครับด้วยความเร็วของเรานะก็เหมือนจริงนะฮะในสถานการณ์จริงเราไม่ได้ขับคนเดียวบนท้องถนนใช่ไหมครับคันสีฟ้าเขาขับมาปุ๊บพอสีเทาตามมามันก็จะชะลอความเร็วลงอัตโนมัติมุมมองในรถบางทีดูใกล้นะแต่พอมาดูมุมมองนอกรถคุณลองดูเห็นไหมมันก็เว้นระยะตามมาตรฐานของเขาละสามเมตรบ้างสองเมตรบ้างบ้างหนึ่งเมตรบ้างนะครับอันนี้คือคลิปที่หนึ่งนะให้ดูนะครับก็จะเป็นคลิปที่มีรถตัดหน้าแล้วก็ชะลอความเร็วนะครับ ในการทดสอบอีกอันหนึ่งคลิปสุดท้ายละลองดูนะ ในการทดสอบอีกอันหนึ่งนะครับคุณจะเห็นว่าตอนที่ คันสีเทานะเหมือนเดิมนะเปิดระบบ ไอ ซี เอ เอาไว้นะครับแล้วคันสีฟ้านู้นอยู่ข้างหน้าเห็นไหม เขาขับตามกันอยู่ดีๆนะฮะขับตามกันอยู่ดีๆนะคันสีเทาขับตามสีฟ้าอยู่ดีๆปรากฏว่าคันสีเทาเปลี่ยนเลนหนีไปเจอคันสีขาวอีกคันนึงจอดอยู่ คือ นึกออกไหม สีเทาขับตามสีฟ้า นะแต่อยู่ๆปุ๊บคันสีฟ้าเอ้า มีสีขาวจอดอยู่คันสีฟ้าหักออก ก็สีเทาที่ขับมาอยู่ๆเจอสีขาวที่จอดนิ่งนะครับเนี่ยวิ่งมาหกสิบ นะพอมาเจอคันที่เป็นสีฟ้าจอดอยู่สีเทาเขาก็จะเบรกตามนะครับโดยที่ผู้ขับขี่ไม่ได้ควบคุมเลยนะไม่ได้ขับไม่ได้ ไม่ไม่ได้ควบคุมพวงมาลัยไม่ได้ควบคุมแป้นเบรกไม่ได้ควบคุมคันเร่งนะฮะแต่รถมันหยุดเพราะว่าตัวกล้องมันเห็นนะครับและสังเกตอะไรครับสิ่งที่ทุกคนกังวลฮะ ไฟเบรก ไฟเบรกก็ทำงานนะครับ ไฟเบรกไม่ได้ทำงานแค่ตอนที่เราเหยียบเบรกนะ ไฟเบรกจะทำงานเมื่อรถชะลอความเร็วให้เองอัตโนมัตินะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าอุ๊ยแล้วถ้ารถมันเบรกแต่ไฟเบรกไม่ขึ้นเราไม่ได้เหยียบเบรกนี่ไฟเบรกมันไม่ขึ้นเดี๋ยวข้างหลังมาชนหรือเปล่าไม่ชนนะฮะ เพราะไฟเบรกจะทำงานต่อเมื่อความเร็วของรถลดลง ไม่ใช่ว่าไฟเบรกจะทำงานเฉพาะตอนที่เราแตะเบรกนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือตัวอย่างให้ดูนะครับ ทั้ง สาม อย่างนะครับ อันนี้เป็นระบบการขับขี่ที่เรียกว่าเป็น ADAS Level สอง หรือว่า Level สอง นะครับ ก็เอามาฝากกันให้เห็นภาพจากในสนามทดสอบจริงนะครับ ที่ศูนย์ ศูนย์ทดสอบยางและล้อแห่งชาติที่ฉะเชิงเทรานะครับ มีโอกาสได้ไปสัมผัสประสบการณ์นี้ แล้วก็คิดว่าฟังก์ชันนี้ลูกเล่นแบบนี้ลองเช็คดูนะครับ รถของคุณที่ใช้งานอยู่นะครับ ส่วนใหญ่ถ้าซื้อเนี่ยรถอายุยังแบบไม่เกิน ห้า ปีอะนะครับ ในราคาแบบ ห้าแสน ขึ้นไปส่วนมากมีระบบนี้นะครับ ลองไปดูว่าถ้ามีคุณลองใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ โดยเฉพาะในช่วงหน้าฝนที่มันจำเป็นบางทีฝนมันตกหนักแล้วเราก็ไม่กล้าขับนะครับ คุณสุภาพสตรีลองกดอันนี้ดู แล้วก็ลองซ้อมดูช่วงนี้ อย่างตอนนี้ฝนยังไม่ตกคุณก็ลองใช้ระบบนี้ดูว่าคุ้นเคยกับมันไหม แต่ย้ำนะ ระบบทุกอย่างเรายังต้อง standby มันไม่ใช่ระบบช่วยขับอัจฉริยะ มันไม่ใช่ autopilot มันคือการ assist หรือ assistant ก็คือตัวช่วยให้เราขับรถได้ง่ายขึ้น ปลอดภัยขึ้น ระบบจะเป็นตัวควบคุมนะครับ ลองทำให้ถูกต้องแล้วก็ใช้ฟังก์ชันเหล่านี้ให้เกิดประโยชน์นะครับ วันนี้หมดเวลาในเบรกแรกนะครับสำหรับช่วงรายการ Drive Thru นะครับ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา คิว แอนด์ เอ ครับ
อุปสรรคที่ยากมีไว้เพื่อท้าทายความแกร่ง ปฏิวัติทุกความท้าทาย All New Mitsubishi Triton Athlete
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.
Drive Thru ความรู้เสิร์ฟถึงรถ